สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับตัวแดนเซอร์นะครับผม มา มาดูกันที่ว่าจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่า เล่นแดนเซอร์ตาแรกครับ ไป ตอนนี้ต้องรีบไปซ่อมเครื่องก่อน กล่องผมจะยังไม่ใช้นะ เผื่อเอาไว้จุก โอ้โห เจอโจเซฟว่ะ กำไม่ได้แอบซ่อนไว้ด้วย ไม่รู้ไง ไปไปซ่อมกับนักเต้นหญิงแป๊บ วางให้มันเร็วหน่อย ไป ซ่อมให้เร็วขึ้นครับ ตอนแรกว่าจะใช้กับฆาตกรไม่ใช้ละ ขอใช้กับ โอ้โห นักบวชหญิงโดนแล้วว่ะ นั้นเราซ่อมแทนดีกว่า ตอนนี้กำลังซ่อมครับ เดี๋ยวเราฮิวให้ เดี๋ยวเราฮิวให้ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ รอล้มก่อน เอาแต่เข้าไปไหนละ เหมือนใครจะมาครับ หรือเปล่า โจเซฟมาครับ โจเซฟตามเรา โอ้ยโดน สลับก่อนครับ โอ้ย โอ้โหวะ ไม่ทันน่ะ จะวางกล่องไม่ทันช้า ล้มสองคนเลยครับ กำ ดีดก่อน ผมไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่าเสี่ยง หรือไม่ก็วางให้เร็วกว่านี้อ่ะ แต่นี้มันช้าไป เสียสละแทนนักบวชหญิงครับ นักบวชหญิงฮิวเรียบร้อยแล้ว แต่เราโดนแทน มีเพื่อนจะมาช่วยครับ นาอิฟนั่นเอง เจอโจเซฟว่ะ เอาไง ตอนนี้น่าจะกลับไปหานักบวชหญิงป่ะ โอเคช่วยป่ะ ไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้ว โอ้ยกำ ตามติดเลย เออ วางไว้เลย โอ้ยโหด ไม่ได้อ่ะ <laughs> เล่นตาแรกยังไม่ชำนาญอ่ะ การวางกล่องยังคำนวณไม่ได้ว่าเวลาเท่าไหร่ นางรอบสองแล้วครับ เกมจบเร็วเกิน เดี๋ยว มันก็จะจบเร็วเกิน ไม่มีไทยเนี่ย นาอีฟไม่ได้เอาไทยมา เวรกรรม ต้องนั่งอีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ โอ้โห ถ่ายภาพด้วย โจเซฟเห็นทหารรับจ้างอ่ะ ตอนเนี้ย โจเซฟจะมาช่วยเราอีกแล้วเหรอ หมอใจเย็น <laughs> โอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เออ โดนไปทีนึง ทหารรับจ้าง โอ้ย เร็วเกิน พาส่งสวรรค์เร็วเกิน <laughs> กลับคฤหาสน์เร็วเกิน <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวเกมเร็วเกิน <laughs> ตาแรกเกมเร็วเหลือเกิน การเล่นครั้งแรกนี่มันอะไรกัน ว่าจะมาลองเล่นดูนะครับ สุดท้ายก็ไปเร็วเหลือเกิน อ่ะดูคนอื่นดิว่าจะรอดไหม หมอหลบครับ อ๋อ มีคนโดนหิ้วนี่ว่ะ นาอีฟโดน ว่าไงเนาะ ว่าไง หมอ เดี๋ยวดูคนอื่นบ้างครับ ตอนนี้กำลังมีคนปั่นไฟเครื่องคนหนึ่งนะครับ โอ้โห ทหารรับจ้าง เอาดินหลุดครับ มา จะจุกได้หรือเปล่า ไปแล้วครับ รีบวิ่ง รีบหนี มาดูว่าจะจุกได้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ ยังเหลืออีกสี่เครื่องอ่ะตอนนี้ โจเซฟดักรอล่างเปล่า ลงมาครับ น่าจะมีสปรินต์ ตอนนี้เพื่อนก็ปั่นไฟอยู่ แล้วก็พยายามเรียกเพื่อนครับ ให้รับประตู สำหรับใครที่มาดูแดนเซอร์ก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ไปเร็วเกิน โอ้ยหมอซ่อมพังอีก ก็ดูกันว่ากันว่าเกมนี้จะชนะหรือเปล่า เหลือสามคนแล้ว โอ้โห ล้ม ล้มตรงไหน อ๋อ ล้มตรงนี้ ฮิวให้อยู่ โอเคครับ ทีมเวิร์กดีครับ <laughs> เออ ติดเครื่องหนึ่ง ฆาตกรรู้แน่นอน อยู่ตรงนี้ หมอฮิวเร็ว ฮิวให้หน่อย หมอฮิวไม่ได้ <laughs> โอ้ย ถ่ายภาพด้วย อันตรายครับอย่างเงี้ย ไม่ได้ซ่อนด้วย ตอนนี้หมอน่าจะไปหาเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง เหลือสามเครื่องอยู่เลยครับ เอาไง นักเต้นหญิง เอ้ย ไม่ใช่นักเต้นหญิงนี่ <laughs> นี่มันนักบวชหญิง ดูผิดได้ไงเนี่ย แพนกล้องมาผิด หมอซ่อมอยู่ครับ นาอิฟกำลังจะมาช่วยนะครับ โอ้โห ล้มกันหมดเลยว่าแล้ว อย่างนี้น่าจะเจ็บกันหมดครับ หมอนั่งหมอล้มครับ เกมนี้ลำบากบอกเลย ถ้าไม่ซ่อนอ่ะ เรียบร้อยครับ หมอล้มจริงด้วย ถ้ารับจ้างไปไหน ตอนแรกว่าจะมาหาหมอไม่ใช่เหรอ มา มาหาไอ้นี่ เอมิลี่ ทหารรับจ้างกำลังไปช่วยครับ นักบวชหญิงก็กำลังซ่อมอยู่ ลุ้นเพื่อนอะ <laughs> รอ ตาย ตายอย่างเร็วแล้วก็ชนะไง <laughs> เฮ้ย ยังไง อ่ะ ซ่อมกันก่อนครับ เจ็บอยู่ ตอนนี้เจอครับ วาร์ปลงมาใต้ดินอย่างนี้ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ เฮ้ย ยังไงหลบได้ไหม รอดจริงเหรอ ไม่รอดหรอก <laughs> เอ้ย หลบได้ว่ะ โอ้โห แต่หลบยากครับ ใต้ดิน อันตรายด้วย ลาก่อน นักบวชหญิงนั่งครับ ผมว่าผมกลัวเกลียดฆาตกรอีกตัวละ โจเซฟเนี่ย <laughs> จริงๆผมเกลียดเกชาเลยแหละ แต่โจเซฟผมว่าถ้าถ้าเล่นดีๆไม่เท่าไหร่หรอก แต่อันนี้ไม่ทันตั้งตัวไง ไม่รู้ว่าฆาตกรอะไร เอ้า คนกลับมาเฉย อ๋อ นาอิฟจะมาช่วย ว่าไง เตอตีไปทีหนึ่ง นาอิฟไม่มีไทยนะครับ <laughs> เออ นาอิฟล้มไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ตามด้วย ตามแบบ ดูแล้วน่าจะ น่าจะแพ้ครับ แต่น่าจะรอดได้อย่างน้อยหนึ่งคนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ครับ เปิดประตูวาร์ปตรงนี้น่าจะดีนะ <laughs> แต่แบบ แต่ต้นเกมไม่ค่อยได้มาเลย ทหารรับจ้างเป็นไงบ้าง โอเคครับ โดนนั่งครับ เรียบร้อย ตอนนี้เหลือ นักเต้นหญิงกำลังซ่อมอยู่ หมอก็กำลังจะไปช่วยครับ เพราะว่านักเต้นหญิงไม่สามารถนั่งได้อีกแล้ว อาจจะช่วยไหม น่าจะไม่ช่วยครับ อ่ะช่วยไหม ช่วยไหม ยังไง ตอนนี้เหลือสองเครื่อง วัดใจอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็กำลัง โอ้โห เฝ้า เฝ้ายับยับ เสร็จอีกเครื่องหนึ่งครับ ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวเท่านั้น นักบวชหญิงนะกำลังจะไปซ่อมอีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็เปิดประตูวาร์ปรอช่วยเพื่อนนะครับ หมอก็ยืนวน <laughs> สรุปจะช่วยไหมเนี่ย เจอกับฆาตกรพอดีครับ โอ้โห ฟัน มีไทยไหมเนี่ย อยากรู้จัง เออ ไม่มีไทยครับผม เออ <laughs> ทหารรับจ้างล้มไปแล้ว ผมเป็นคนเอาไทยมาแต่ไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> ตายเร็วมากเลย บ้าเอ้ย อ่ารับจ้างไปแล้ว ไม่ต้องช่วยแล้วหมอ โอ้โห หมอ หมอฮิวเร็วนะครับ แต่รู้สึกว่าจะฮิวได้แค่ ศูนย์จุดห้า ไม่คุ้มอ่ะ เพราะโจเซ เอ้า จุดเครื่องครับ มีสิทธิ์เสมอครับเกมนี้ แต่หมอเจ็บอยู่ ศูนย์จุดห้า อันตรายอยู่ แต่ผมว่าฆาตกรน่าจะเอาตาแดงมาแหละ มาไหม วาร์ปครับ วาร์ปมาเจอนักเต้น โอ้ย เจอ เจอนักบวชหญิงครับ ไม่ใช่นักเต้น <laughs> เรียกสลับกันไปว่าเล่นเลย เออ ขึ้นมาข้างบนว่าไง ว่าไงครับ จุกครับ ไม่มีรถไฟด้วย ใครนั่งรถไฟ เอ้ย ตรงนี้ไม่มีรถไฟนี่ รถไฟยังอยู่ฝั่งนู้นอยู่ ว่าไงครับ เดินย้อน เอ้า ตีทะลุเฉย <laughs> กำ หมอเปิดประตูแล้วครับ อ๋อ เปิดประตูเดียวกันด้วย ต้องรอนักบวช นักบวชหญิงได้ปะ น่าจะยากครับ นอกจากจะดิ้นหลุด อ้าว เดินติด เดินติด หมอจะมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย ยังไงครับ มีตาแดงอ่ะ ฆาตกรอ่ะ โอ้ นั่งครับ ดิ้นไม่หลุด นักบวชหญิงนี่ อ๋อ ยังไม่ ยังไม่บินนะครับ แต่อันตรายไม่มีไทยอ่ะ บอกเลย หรือว่าใช้ ใช้ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอยโห ล้มหมด <laughs> จบเกม ล้มหมดครับผม สรุปก็แพ้หมดเกมนี้ <laughs> มาฝึกตาแรกนี่ <laughs> ไม่ ไม่เซียนเลย <laughs> ไม่เหมือนตัวอื่น โอเคครับ เกมจบครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะเล่นน้อยนิดนึง เพราะว่าไปเร็วเหลือเกิน <laughs> ไปคนแรกเลย โอเค สำหรับที่เหลือก็พากให้ดูแล้วกันว่าตัวเกมว่าเล่นเกมเล่นยังไง ตัวเกมเกมเนี้ย โอเคครับ ไปแล้ว บาย อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับ ไปแล้ว ฟิว